สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและนี่คือคลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี ครับ พบกันทุกๆวันกับคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า คำพูดที่ทรงพลัง ผู้ฟังทุกท่านครับคำพูดของเรานั้นเป็นได้ทั้งน้ำมนต์และน้ำกรด คุณค่าของการพูดจาสามารถสร้างสรรค์ได้ครับ ประโยชน์ของการมีศิลปะในการพูดครูบาอาจารย์สอนมานั่นก็คือเราสามารถสร้างความประทับใจให้คู่สนทนาและบุคคลรอบข้างได้ จะเป็นใบเบิกทางที่ดี ที่จะติดต่อสื่อสารในทุกเรื่องทุกธุรกิจทุกสถานการณ์ จะมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น ผู้ที่ได้สัมผัสเป็นครั้งแรกจะรู้สึกชื่นชมและชื่นชอบครับ จะก่อให้เกิดพลังงานในทางที่ดีที่จะเคลื่อนไหวในทุกการสื่อสารเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ จะเกิดมิตรภาพที่ดีมีสัมพันธภาพที่งดงามตามมาด้วยช่องทางทางธุรกิจได้หลายแขนงฮะ จะทำให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองเกิดความก้าวหน้าเติบโตเติบใหญ่ในทุกๆวิชาชีพ จะทำให้เส้นทางของชีวิตมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นครับเนื่องจากรู้จักการร้อยเรียงถ้อยคำวาจา จะรู้จักกาลเทศะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างทรงคุณค่าเพราะมีแนวทางการสื่อสารแบบมืออาชีพไงครับ สำคัญที่สุดนะฮะ จะเป็นตัวอย่างที่ดีต่อผู้คน องค์กรและสังคมในฐานะของนักพูดนักสื่อสารคุณภาพด้วยคำพูดที่ทรงพลังที่ร้อยเรียงออกมา ฉะนั้นทุกท่านครับคนพูดจาเป็นจะมีไหวพริบดีคนพูดจาเป็นจะมีความคิดที่สร้างสรรค์คนพูดจาเป็นจะสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จอยู่เสมอ และคนพูดจาเป็นจะสร้างและมีคุณประโยชน์ต่อสังคมครับเราสามารถสร้างเสริมเสน่ห์ในสังคมด้วยหลักการพูดอันทรงพลังนี้ได้ ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้เกิดขึ้นมาแล้วล้วนดีหมดครับอยู่ที่มุมมองของเราว่าเราได้เห็นทางออกในทุกปัญหาทุกวิกฤตที่ร้ายกาจย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับขอบพระคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ฟังทุกๆวันในยามเช้าสายบ่ายเย็นนะครับเรามีเรื่องราวดีๆมาส่งมอบเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ